จากข่าวนี้คือกลโกงอะไรครับผมพ่อโชคกับน้องเกดครับยังไงเดี๋ยวเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะครับไปที่สว่างๆดีกว่าและคำถามเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การโกง
ดิฉันแก้วตาจริงใจนะคะ จากวิริยะประกันภัยค่ะ
นะฮะถ้าพร้อมแล้วไปครับ
หลอกขายประกันออนไลน์ค่ะ
หลอกแล้วรูปโปรไฟล์ไม่ตรง
และข้อนี้ก็ตอบ หากคุณสนใจเรียนรู้วิธีการรับมือกับกลโกงในโลกออนไลน์พิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือสแกน QR Code เพิ่มเราเป็นเพื่อนแล้วเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ Line Official เก๋าชนะเก๋าชนะ สวัสดีครับและนี่ก็คือรายการเก๋าชนะ และนี่คือควิซโชว์ออนไลน์สุดสนุกครับที่ให้ทุกคนนะฮะรู้เท่าทันกลโกงในทุกรูปแบบครับที่ทุกวันนี้ครับมากิ้งกองกิ้งกองก๊อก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 ถึงในบ้านเลยนะครับผมแต่เพียงแค่คุณดูรายการเราครับรับรองว่าคุณจะไม่เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอย่างแน่นอนแต่ก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่สนับสนุนรายการดีๆอย่างเก๋าชนะครับ เราจะแข่งขันแบบแพ้คัดออกครับผู้ชนะในรายการมีเพียงหนึ่งเดียวรับเงินรางวัลสูงสุดถึง 20,000 บาท เอาละครับในวันนี้มีผู้แข่งขันด้วยกันนะครับ2ทีมด้วยกันมาคุยกันดีกว่าว่าเขาเป็นใครมาจากไหนบ้างครับทีมแรกครับทีมขุนเขาครับพ่อโชคกับน้องเกดครับสวัสดีครับ
ครับผมชื่อโชคชัยฤทธิ์เนติกุลนะครับ อยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เราอยู่บนเขาเพราะฉะนั้นต้องใช้สมญานามของภูเขาครับผม
บนเขาที่เป็นท้องถิ่นบ้านเกิดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วน้องเกดล่ะครับทำอะไรอยู่บ้างเอ่ย
ได้เลย ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแล้วก็ขายของออนไลน์ค่ะ
โอ้โหก็เกี่ยวข้องกับออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วก็ดูแลคุณพ่อด้วยได้ข่าวว่ามีกองเชียร์มาด้วยขอเสียงกองเชียร์ทีมขุนเขาหน่อยครับ
ใช่
อีกหนึ่งทีมครับทีมวัยสาวเก๋าอยู่ด้วยครับแม่ปุ่นกับน้องใบเฟิร์นครับสวัสดีครับ
ชื่อจิรัญญาศรีกัดนะคะ ทำงานก็เป็นเสื้อผ้านำเข้าขายออนไลน์ด้วยค่ะตั้งชื่อว่าวัยสาวเก๋าอยู่ด้วยก็คือวัยสาวก็คือลูกสาวแล้วก็เก๋าก็คือเราก็เก๋าเนาะแล้วก็อยู่ด้วยกัน
น้องใบเฟิร์นทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ตอนนี้หนูกำลังเรียนหนังสืออยู่ค่ะก็มีไปเรียนที่โรงเรียนแล้วก็มีเรียนออนไลน์ด้วยค่ะ
โอ้โหแสดงว่าทั้งคุณแม่กับน้องใบเฟิร์นก็คุ้นชินกับการหลอกลวงในภัยออนไลน์ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ก็
ใช่ค่ะใช่
เอาละครับผมแล้ววันนี้มีกองเชียร์มาไหมครับ
มีค่ะเป็นลูก
กองเชียร์กองเชียร์หน่อยครับฮิฮิ โอ้โหนี่มาเยอะนะมากันเยอะเลยเนาะเป็นใครจากไหนบ้างครับวันนี้
ของผมชื่อเบนซ์ครับเป็นพี่สาวของใบเฟิร์นครับ
เป็นพี่สาวแล้วครับเบน
สวัสดี
คุณเบนซ์เป็นพี่สาวเหรอคะหรือไง
เอาเป็นพี่ชาย
อาจจะตื่นเต้นอาจจะตื่นเต้น เป็นพี่สาวหรือเป็นพี่ชายคะ
เป็นพี่ชายครับพี่ชายครับ
โอเคค่ะโอเควันนี้กองเชียร์มาเยอะไม่แพ้กันเลยฮะเอาละครับตอนนี้เข้าสู่เกมการแข่งขันกันดีกว่าพร้อมไหมครับทั้งสองทีม
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวทีมคุณเขาจะเล่นก่อนครับเขามาไกลครับให้เขาเล่นก่อนนะครับผมทีมคุณเขาครับมาแข่งขันเกมดีกว่าครับกับข้อแรกในวันนี้ครับจะเลือกคะแนนเท่าไหร่ดีครับ
ที่100แล้วกันค่ะ
100บนหรือล่างนี่ครับ
บนค่ะ
บนเนอะเราอยู่บนเขาไง
อยู่บน
บนเขามันต้องอยู่ข้างบนถูกไหมข้างบนต้องเลือกบนบน
ค่ะ
ยิ่งสูงยิ่งหนาวและคำถาม100คะแนนนะครับเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การโกงคำถามก็คือจากข่าวนี้คือกลโกงอะไรครับผมมีเวลาให้15วิครับ เรามีช้อยให้เลือกนะครับข้อ1 romantic comedy ข้อ2 romance scam ข้อ3 romance scar ข้อ4 Romeo and Juliet มีเวลาให้15วินาทีครับถ้าพร้อมแล้ววิเคราะห์ครับ
โอเคพออย่างข้อแรกใช่ไหม romantic comedy ในภาษาไทยมันก็จะแปลว่าเป็น ละครรักเป็นโรแมนติกก็ไม่ข้อที่สองนี่ไม่แน่ <laughs> สกาเนาะแล้วก็ข้อสี่โรมิโอและจูเลียตก็คือไม่ใช่
เหลือ 5วินาทีครับ
อ๋อ
เป็นชื่อละครโรมิโอแล้วก็จูเลียต
4
ตอบครับ
3 2 1
ข้อสองครับผม
ข้อ2นะครับ romance scam นะครับผมทำไมถึงตอบว่า romance scam ครับผมอธิบายนิดนึงครับ
คือ หลอกแล้วก็ให้เขาเชื่อให้เขาหลงเสร็จแล้วก็เขาจะได้แสวงหาผลประโยชน์อย่างอื่นที่มาตอบแทนตรงนั้นให้กับเขาได้ในระยะสั้น
อย่างที่เห็นชัดเลยก็คืออย่างเช่นหลอกแล้วรูปโปรไฟล์ไม่ตรงกับรูปจริงอะไรเงี้ยหลอกเอาความรักก็จริงแล้วก็หลอกเอาเงินจากเราไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะจุดประสงค์หลัก
ครับ อ๋อมาเฉลยกันดีกว่าครับผม และข้อนี้ครับตอบมาแล้วครับข้อ2 romance scam นะครับผม พ่อโชคกับน้องเกดนั้นก็ตอบ ถูกครับรับไป100คะแนนครับ
ๆ
อย่างที่นะครับน้องเกดพูดมาทั้งหมดถูกเลยฮะ romance scam ก็คือหลอกให้รักหลอกให้หลงให้ความหวังเพื่อหวังผลประโยชน์จากเราฮะในรูปแบบของที่ตกเป็นเหยื่อคือโอนเงินหรือต้องการบางสิ่งบางอย่างจากเราไปแบบให้เราหลงเชื่อเอารูปใครสวยๆทำแอปโอ้โหสวยหล่อเลยหลอกเราตัวจริงไม่ใช่เลยนะฮะอย่าไปหลงเชื่อนะฮะโอเคแล้วข้อนี้ก็ตอบถูกรับไปก่อนครับ100คะแนน
ๆใช่ ใช่ค่ะ เย้
มาถึงทีมวัยสาวเก๋าอยู่ด้วยแม่ปุ่นกับน้องใบเฟิร์นครับนะทีมคุณเขาเขานำไปแล้ว100ส่วนเราเนี่ยฮะจะเลือกคะแนนเท่าไหร่ดีครับ
ลูกสาวบอก150
แล้วแม่เชื่อไหม
เชื่อ
ลูกไปหลอกแม่นะโอเค150บนหรือล่างดีครับบน
เอาล่างแล้วกันเขาอยู่บนแล้วเราอยู่ล่าง
ล่าง ล่างนะครับแต่ว่าก่อนจะไปแข่งนะครับดูพ่อโชคกับน้องเกดครับทำไมยิ่งเล่นนั้นหน้ายิ่งมืดครับผมยังไงเดี๋ยวเปลี่ยนฮวงจุ้ยไหมครับไปที่สว่างสว่างดีกว่าดีไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวแม่ปุ่นกับน้องใบเฟิร์นมาแข่งคำถามกับเราส่วนทีมพ่อโชคกับน้องเกดก็เปลี่ยนฮวงจุ้ยก่อนไปหาแสงสวยๆมานะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับผมไปครับมาถึงนะฮะคำถาม150คะแนนเราจะมีคุณสมบัติให้ดูครับแล้วตอบว่าทั้งหมดนี้นะฮะคือกลโกงแบบไหนครับข้อแรกครับโทรมาขายความปลอดภัยข้อ2ครับเลขใบอนุญาตไม่มีข้อ3ครับเกิดเหตุเมื่อไหร่จ่ายเองจ้า นะฮะถ้าพร้อมแล้วไปครับ
มันมีใบอนุญาต
เหลือ 10วิแล้วครับ เวลาเหลือ5 4 3 2ตอบครับ
หลอกขายประกันออนไลน์ค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นประกันออนไลน์ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็จะโทรขายทางออนไลน์แต่เราไม่รู้ว่าเป็นตัวแทนจริงไม่จริงพอมีการเคลมขึ้นมามันจะเคลมไม่ได้เพราะว่าไม่มีเลขที่กรมธรรม์
ตอบนะครับเป็นกลโกงขายประกันออนไลน์นะครับและข้อนี้ก็ตอบ
ผิด
หลอกขายประกันออนไลน์ถูกต้องครับ
ถูกแล้วคะ
รับไป150คะแนนนะครับผม ข้อนี้ครับถือว่าตอบถูกนะครับคือการหลอกขายประกันครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับของภัยในรูปแบบนี้ที่เรียกว่าการขายประกันออนไลน์นะครับผมซึ่งเราไม่เคยเจอตัวกับพนักงานขายประกันใช่ไหมครับอยู่ดีๆโทรมาหาเราเลยแล้วก็หลงเชื่อครับทำประกันภัยไปสุดท้ายคือหายวับเลยนะฮะโอเคครับตอนนี้ก็รับไป150คะแนน และตอนนี้ครับทีมแม่ปุ่นกับน้องใบเฟิร์นครับก็นำไปด้วย150ต่อ100คะแนน โอเคนะครับโอ้โหตอนนี้ทีมขุนเขาเปล่งปลั่งมีรัศมีออร่าเยอะมากเพราะว่าเปลี่ยนฮวงจุ้ยแล้วเราโดนนำอยู่50คะแนนเองมีโอกาสแก้ตัวนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมนะครับและคำถามในข้อนี้ครับจะเลือกคะแนนเท่าไหร่ดีครับ
พ่ออยากได้เท่าไหร่
เอา200
200เลยเหรอ
โอ้โหโอ้โห มั่นใจแบบขอคะแนนเยอะๆเลย
เอาบนหรือล่างพ่อ
เอาบนครับผม
และคำถาม200คะแนนนะครับเกี่ยวข้องกับเสียงนี้โกงอย่างไรฮะอาจจะมีเสียงจากมิจฉาชีพนะครับมาให้ฟังนะฮะตั้งใจฟังดีๆครับพร้อมแล้วขอเสียงจากมิจฉาชีพเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันแก้วตาจริงใจนะคะ จากวิริยะประกันภัยค่ะ จะโทรมาแจ้งสิทธิพิเศษคุณลูกค้ามานพเก่งดีนะคะ เจ้าของรถยนต์ Honda Civic ปี 2018 เลขทะเบียนกต2475 ตอนนี้นะคะ ประกันคุณลูกค้าใกล้จะหมดแล้วสนใจต่อวันนี้เลยไหมคะ
บทสนทนานี้นะครับ เราจะมีวิธีตรวจสอบอย่างไรว่าเนี่ยเป็นตัวแทนประกันจริงมี3ขั้นตอนนะครับต้องตอบให้ถูก3ขั้นตอนนะครับถ้าเกิดตอบผิดขั้นตอนในขั้นตอน1นะครับหรือว่าไม่ครบนะฮะก็ถือว่าผิดนะครับมีเวลา15วินาทีถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ก็เป็นชื่อคนก่อนใช่ไหมพ่อชื่อคนแก้ว
ไป อ่า
แล้วก็บริษัทเชื่อถือได้ไหมใช่ไหมแล้วก็ข้อมูลของเรา
เหลือ5ครับ
แล้วก็
แล้วก็ข้อมูลของเรา
4 3 2 1หมดเวลาครับต้องตอบนะครับขั้นตอนแรกคือ
มันให้มา แล้วก็ข้อมูล
หนึ่งคือโทรไปที่สำนักงานนะครับผมว่าแก้วตาจริงใจเนี่ยเป็นพนักงานจริงไหมแล้วก็ที่สองเราต้องไปสำนักงานที่สาขาโดยตรงข้อสามเราจะต้องได้หลักฐานของการทำประกันไว้เลยนะให้บริษัทนั้นให้ข้อมูลกับเราโดยตรงครับผม
และข้อนี้นะครับพ่อโชคกับน้องเกดก็ตอบ โหถ้าเกิดถูกนี่200นะถ้าผิดแม่ปุ่นน้องใบเฟิร์นเข้ารอบไปนะ พ่อโชคกับน้องเกดก็ตอบถูกต้องครับรับไป200คะแนนครับ อ้าวจริงๆนะฮะคือจะบอกว่านะครับที่ผมบอกว่ามีการตรวจสอบว่าเนี่ยเป็นพนักงานประกันตัวแทนจริงหรือเปล่าครับมี3ขั้นตอนใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะมาแจกแจงแต่ละข้อให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับผมนะฮะโอเคครับเริ่มจากข้อแรกครับคือเราต้องขอชื่อนามสกุลของพนักงานคนนี้ข้อ2ต้องขอเลขที่ว่าเนี่ยรหัสตัวแทนพนักงานหน่อยข้อ3ก็ไปตรวจสอบกับเว็บไซต์คปภ.หรือว่าสายด่วน1186หรือโทรไปตรวจสอบกับต้นสังกัดเลยครับบอกว่ามาจากวิริยะใช่ไหมตรวจสอบกับวิริยะถูกต้องครับนะฮะ
ค่ะ
และตอนนี้ครับทีมขุนเขาตอบถูกก็รับไป200คะแนนเอาละครับตอนนี้แม่ปุ่นกับน้องใบเฟิร์นต้องมาเลือกคะแนนนะครับว่าจะเลือกคะแนนไหนดีครับ
200ค่ะ
เราต้องเก๋าเราต้องเก๋าเราต้องเก๋าและคะแนน200คะแนนนะครับผมจะเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติการโกงนะครับข้อ1ครับเป็นงานพาร์ทไทม์แค่โอนเข้าโอนออกข้อ2ครับต้องใช้บัญชีธนาคารข้อ3ครับงานสบายได้เงินดีข้อ4ครับโดนอายัดบัญชีแล้วก็มีความผิดด้วยจากรูปภาพทั้ง4ข้อนะครับจะนำไปสู่นะครับกลโกงในรูปแบบใดครับผม15วิถ้าพร้อมแล้ววิเคราะห์แล้วเดี๋ยว15วิผมขอคำตอบครับเชิญครับ
มีการแชร์ลูกโซ่
เหลือ10ครับ
พนัน
5 4 3 2 1
พนันออนไลน์ค่ะ
พนันออนไลน์ถามนิดนึงครับทำไมครับแม่ปุ่นแล้วก็น้องใบเฟิร์นถึงคิดว่าเป็นการโกงพนันออนไลน์ครับ
ก็ ถ้าเล่นแล้วก็จะมีเงินเข้าเงินโอนออกตลอดแล้วก็ต้องใช้บัญชีธนาคารแล้วก็เป็นงานสบายคือการเล่นพนันที่ไม่ต้องใช้แรงค่ะใช้ดวงใช้ดวงนะคะ
ครับ นะฮะนี่คือเหตุผลนะฮะมาครับและแม่ปุ่นกับน้องใบเฟิร์นครับตอบมาแล้วครับว่าเป็นกลโกงการพนันออนไลน์ใช่ไหมครับข้อนี้แม่ปุ่นกับน้องใบเฟิร์นก็ตอบ ผิดครับไม่ได้คะแนนนะครับผมนะฮะข้อนี้ไม่ใช่กลโกงการพนันออนไลน์นะครับที่ถูกนะครับคือหลอกให้ทำเลขที่บัญชีเงินฝากเป็นที่พักเงินนะครับผมนะฮะอย่างที่แม่ปุ่นพูดมาฮะเรื่องของการพนันออนไลน์ครับเรียกได้ว่าก็มาถูกทางแต่ว่าไม่ใช่เราที่ไปเล่นพนันถูกไหมครับเราอาจจะเป็นแค่แบบว่าเป็นเหยื่อเป็นตัวกลางให้เราเปิดบัญชีไงแล้วก็โอนเข้าโอนออกบัญชีเราโดยที่เราไม่รู้นะฮะบางทีเราเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับไปเปิดบัญชีกันไหมเดี๋ยวจ้างเปิดบัญชีคนละ1,000 1,000อ่ะดีสิขอบัตรประชาชนหน่อยให้เขาไปเลยบัญชีเข้าบัญชีออกบัญชีผิดกฎหมายเราไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมานะครับสุดท้ายครับตำรวจก็เลยมาหาเราแต่ว่าเขาเนี่ยไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะอย่าหลงเชื่อนะตอนนี้ข่าวแบบนี้ก็มีเยอะและวันนี้นะครับผมทีมพ่อโชคกับน้องเกียรติครับชนะไปในวันนี้ครับ พ่อโชคน้องเกียรติก็เข้ารอบไปเลยนะฮะคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมดูรายการเรานะฮะดูกันเยอะๆจะได้เอาความรู้เหล่านี้ฮะไปรู้ทันกลโกงนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เยอะๆๆๆดูเยอะๆครับแล้วก็ชักชวนญาติสนิทมิตรสหายลูกหลานปู่ย่าตายายมาดูกันครับเราจะได้รู้ทันกลโกงอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับผมและวันนี้ครับขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่สนับสนุนรายการดีๆอย่างเก๋าชนะนะครับก่อนจากกันไปครับวันนี้ผมมีคาถากันโกงมาให้นะครับรับรองได้ว่าถ้ารู้คาถานี้และนำไปใช้ครับจะไม่โดนโกงอย่างแน่นอนครับข้อหนึ่งตั้งสติอย่าคลิกอย่าแชร์ข้อ2ครับบันทึกหน้าจอเก็บไว้เป็นหลักฐานข้อ3ครับปรึกษาลูกหลานคนใกล้ตัวแค่นี้ครับทุกคนก็จะชนะทุกกลโกงด้วยความเก๋าเพราะว่าเราคือเก๋าชนะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณสนใจเรียนรู้วิธีการรับมือกับกลโกงในโลกออนไลน์พิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือสแกน QR Code เพิ่มเราเป็นเพื่อนแล้วเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ Line Official เก๋าชนะเก๋าชนะ